สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Bitcoin สองพันยี่สิบ น้ำขึ้นรีบตัก พบกันวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันดีเป็นฤกษ์ดีนะครับของการเปิดแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับชาว MOOMALL หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สี่โมงเย็นวันนี้ แอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์ทำเอาพวกเราตื่นเต้นกันมากๆนะครับ ในระหว่างนี้การเติมสินค้าแบรนด์ต่างๆ เจ้าหน้าที่กำลังขมักเขม้นและก็อัปโหลดรายการสินค้ากันอย่างแข็งขันนะครับ เพื่อให้เพียงพอกับสมาชิกรุ่นแรกๆ และความต้องการของสมาชิกที่จะเข้ามาเป็น pacer ของแอปพลิเคชันนี้ วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ดี ถือว่าเป็นวันดี จึงขอแนะนำคลิปสั้นๆนะครับ วิธีการสมัคร และวิธีการส่งลิงก์แบบง่ายๆ รวมถึงวิธีการสมัครเป็น pacer วิธีการชำระ วิธีการซื้อสินค้าและบริการ เพื่อให้สมาชิกได้ไปใช้งานก่อน หลังจากนั้นรายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในห้องแอปออนไลน์ เปลี่ยนรายจ่ายเป็นธุรกิจหลักล้าน ซึ่งผมจะวางลิงก์แนะนำและลิงก์ห้องไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆรีบสมัครและก็รีบเข้ามาศึกษากันนะครับ โอเคครับ โอกาสนี้ไปดูคลิปสั้นๆ ที่ทางทีมงานได้รวบรวมไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปดูวิธีการสมัคร MOOMALL การใช้แอปพลิเคชันครั้งแรกทำแบบไหนนะครับ สมัครยังไง ไปดูกันเลยครับ
ค่ะจะมาทำคลิปวิธีการสมัครนะคะ
เอาสั้นๆบาง
กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผู้แนะนำส่งเข้ามาให้เราก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ที่ใช้ในการสมัครเพื่อยืนยัน โอ ที พี นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ ห้า สอง สอง ห้า หก เสร็จแล้วก็กดขอรับรหัส โอ ที พี แล้วรหัส โอ ที พี จะส่งมาใน message ของเรานะคะ พอได้แล้วก็นำมาใส่ให้ครบ จะมีรหัส โอ ที พี จะมีทั้งหมด หก ตัวค่ะ หก สี่ แปด เก้า เจ็ด ห้า เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้ Grand Opening ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่าเป็น pacer ง่ายๆ รับรายได้แค่ปลายนิ้วนะคะ สมัครเลย กดเข้าไปเลยค่ะ ห้ามไปที่หน้าอื่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาสำรวจดูตรวจดูว่าผู้แนะนำของเราถูกต้องไหม มาหน้านี้แล้วเราก็ไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ เลือกให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เพื่อเป็น เจ พี นะคะ เลือกสินค้าให้ครบแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เราจะได้รับลิงก์ชำระเงินเรียบร้อย ยืนยัน เอ็ม พี แล้วเราจะได้รับลิงก์เพื่อส่งต่อให้ทีมงานเราสมัครต่อนะคะ ยืนเลือกสินค้าตามที่เราต้องการให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ชำระเงินให้เรียบร้อย แล้วก็กดไปกดยืนยัน เอ็ม พี เสร็จแล้วถึงจะได้รับลิงก์เชิญให้ผู้เอ่อผู้สมัครต่อจากเรานะคะ
ทีนี้หลังจากที่เราได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เราก็มาดูวิธีการส่งลิงก์ให้เพื่อนเพื่อที่จะบอกต่อในเรื่องของสินค้า และก็ส่งต่อสมาชิก Pacer เพื่อเก็บกำไรเก็บรายได้ จากการช้อปปิ้งเหมือนเรานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการส่งลิงก์ให้กับสมาชิกของเรานะครับนะฮะการส่งลิงก์ให้สมาชิกนะครับ เข้ามาที่หน้า Home นะครับ กดมาที่ตรง Pacer นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ Pacer นะครับ เราจะเห็นแท็บนะหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าของ Pacer นะครับ จะมีชื่อของเราอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีชื่อของผู้แนะนำเราจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็โบนัสนะครับ ตรงแถบสีแดงนี้ครับ ใต้แถบสีแดงจะมีสามตุ่มอยู่นะครับ เรากดไปที่สามปุ่มนี้นะครับ เราจะเจอคำว่าคัดลอกหรือแชร์นะครับ เรากดคำว่าแชร์นะครับ พอเรากดคำว่าแชร์ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเป็นลายขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปเลือกกดคนที่เราจะส่งเลยนะ กดคนที่จะส่งปุ๊บเนี่ย เรากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปหาเพื่อนเราเลยอ่าเรามาดูว่าไปหาเพื่อนเราจริงไหมนะครับ นี่ฮะมันมาแล้วนะครับ นี่ฮะวิธีการกดแชร์ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ ไปทำกันนะครับผม สวัสดีนะครับ
ต่อไปผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการสมัครเป็น Pacer แล้วก็การเลือกซื้อสินค้าแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เราได้สถานะเป็น Pacer ไปในตัวด้วยนะครับ เราไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับการสมัครเป็น Pacer นะฮะแล้วก็เราจะซื้อสินค้าอยู่ในแอปพลิเคชันของ MOOMALL เราต้องเป็น Pacer ก่อนนะครับ เราถึงจะซื้อสินค้าเพื่อเป็น Junior Pacer วิธีการนะครับ เราก็กดเป็น Pacer ตรงนี้เลย ที่เขียนว่าเป็น Pacer ง่ายๆ รับรายได้แค่ปลายนิ้วสมัครเลย กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปเราจะเห็นชื่อเรานะฮะแล้วก็จะเห็นโค้ดผู้แนะนำตรงนี้ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าโค้ดผู้แนะนำยังไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เราไปใส่โค้ดผู้แนะนำตอนเราซื้อสินค้าอีกรอบหนึ่งได้อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ เราก็ไปที่ตะกร้า ตะกร้าเสร็จปุ๊บเราก็เลือกสินค้านะครับ เลือกสินค้าเลยว่าเราจะเอาสินค้าอะไร ก็ดูนะฮะ อันนี้ผมไปตะกร้า ช็อปเลยอ่าช็อปเลย ผมก็จะเอาบิวตี้รายการนี้นะครับ เลือกรายการนี้ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ผมก็บอกว่าผมสั่งซื้อทันทีนะครับ ทันที แล้วผมก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยัน อันนี้เป็นที่อยู่ ถูกต้องนะครับ เราก็สั่งซื้อเลย กดที่สั่งซื้อ ถ้าใครยังไม่ใส่ที่อยู่ต้อง ที่อยู่ที่จัดส่งสินค้าตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับเราก็ถ้าแก้ไขเราไปกดแก้ไขได้ อันนี้ผมไม่แก้ไข ถูกต้องแล้ว นะครับเราก็เลือกที่อยู่ นะครับ ให้มันมาอยู่หน้านี้ เสร็จแล้วก็ไปที่ สั่งซื้อ สั่งซื้อผมก็จะตัดบัตรเครดิตนะแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรเครดิตลงไป รอมันชำระเงินให้เสร็จนะครับ ผมบอกว่าให้ส่ง เอส เอ็ม เอส มา อันนี้เป็นการขั้นตอนการชำระเงินเป็นผ่านบัตรเครดิต นะฮะ หกสองแปดหกสี่สอง สองแปดหกสี่สอง ตกลง รอแป๊บหนึ่ง ชำระเงินสำเร็จนะครับ อันนี้ชำระเงินสำเร็จแล้วผมก็ไปตรวจสอบการสั่งซื้ออ่าหน้านี้สำคัญมากนะครับ การที่เราจะได้ลิงก์เนี่ย หลังจากเราชำระเงินเสร็จแล้ว ตรงนี้ผมซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะครับ เป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ผมต้องกดยืนยันตรงนี้คำว่ายืนยัน เอ็ม พี นะครับ ก็คือยืนยันว่าผมไม่ขอคืนสินค้า ผมถึงจะได้ลิงก์นะครับ ผมก็กดยืนยันเลย กดยืนยัน ยืนยันสำเร็จแล้ว นะครับ ยืนยันสำเร็จแล้ว เราก็กลับไป โอเค เห็นไหมครับ มันขึ้นคำว่า congratulations you have become a pacer ขึ้นเป็น เจ พี แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็น เจ พี แล้วตัวเหลืองๆขึ้น โอเคนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ สาม กระบวนการสำคัญ รายละเอียด process ต่างๆนะครับผมได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้ว ยังไงหากเพื่อนๆยังสงสัยอยู่ให้เพื่อนๆนำลิงก์ด้านล่างที่เป็นแชทกลุ่มนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาในแอปออนไลน์เปลี่ยนรายจ่ายเป็นธุรกิจหลักล้านได้นะครับ ห้องนี้ยินดีต้อนรับเพื่อนเสมอ เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ แล้วก็เรามี support ช่วยเหลือทุกคำถามมีคำตอบเสมอนะครับสำหรับลิงก์แนะนำนะครับ ผมจะวางไว้อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ มีการโชว์รายได้วันแรกนะครับ ประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับมีต้นสายของเราก็รับไป ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เก็บรวบรวมได้ทั้งหมด นี่ขนาดไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆสำหรับแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์นี้นะครับ ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนก็จะเข้ามาสู่กลุ่มทีมที่มีคุณภาพในกลุ่มต้นๆของบริษัทนะครับ ยังไงฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามช่อง Bitcoin สองพันยี่สิบ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เราก็จะมีข่าวข่าวอัปเดตของ MOOMALL แล้วก็ process ต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่านะครับ เราได้ทำการเพิ่มรายการสินค้าจากแบรนด์ต่างๆนะครับ เพิ่มเข้ามาอย่างมากมายนะครับ เพื่อให้ทันกับความต้องการของลูกค้าและของสมาชิกใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของ MOOMALL นะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ เป้าหมายคืออาเซียนและก็เอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นดีๆนะครับ ฤกษ์ดีเปิดตัววันที่ สิบหก นะครับ นำลิงก์ด้านล่างมาเป็นกลุ่มเป็นทีมเดียวกันนะครับ แล้วก็นำลิงก์แนะนำนำลิงก์สมัครนั้นนะครับ เข้ามาแล้วก็ศึกษาจากห้องนี้นะครับ เรามีทีม support นะครับ เจ้าหน้าที่โดยตรงมาตอบคำถามให้ทุกคำตอบนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเสมอนะครับ สำหรับวันนี้คงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ